สวัสดีครับผมเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับผมนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนะหลายคนถูกแจ้งเตือนนะครับถูกแจ้งเตือนพฤติกรรมการรับงานไม่เหมาะสมแบบนี้เว้ย คืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเรามาขยายความนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับบางคนก็ได้นะครับบางคนก็ไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่ได้รับข้อความนี้ไม่ต้องตกใจนะครับนะเขาจะส่งให้คนที่พฤติกรรมแปลกๆเท่านั้นเองใครไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะ พฤติกรรมการรับงานไม่เหมาะสมนะครับลักษณะนี้นะครับจะขึ้นแจ้งเตือนที่ประกาศข่าวประกาศของหน้าแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะเมื่อเราเข้าไปดูเมื่อเราเข้าไปอ่านครับเขาก็จะบอกว่าระบบนะครับตรวจพบพฤติกรรมการรับงานไม่เหมาะสมนะครับเนื่องจากนะครับไรเดอร์นะครับทำการอัปเดตสถานะ การจัดส่งสินค้านะครับเนี่ยการจัดส่งอาหารหรือว่าสินค้าเนี่ยไม่ตรงตามที่แอปพลิเคชันกำหนดนั่นเองนะการทำงานของแอปพลิเคชันเนี้ยจะมีอยู่5หัวข้อ5หัวข้อนั่นเองนะอ่ะผมไล่ทีละตัวเลยครับ1นะครับ การเริ่มต้นรับงานนะเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วเราต้องกดงานใช่ไหมถ้าเป็นกทมและปริมณฑลจังหวัดต่างๆต้องกดงานหรือจังหวัดที่ยิงงานเนี่ย ก็รอรับงานนะครับเมื่อเรากดงานได้แล้วนะครับนะ ระบบเนี่ยก็จะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาว่าให้เรายืนยันไปรับอาหารในหัวข้อแรกเนี่ยยืนยันการรับอาหารเนี่ย เราเตรียมตัวที่จะเดินทางไปร้านอาหารนะครับแล้วก็โทรแชทโทร confirm กับลูกค้าให้เรียบร้อย นั่นเองนะ สองนะครับหัวข้อที่2นะครับเมื่อเราแชท confirm เสร็จแล้วเราก็ขับรถไปที่ร้านค้านะครับเมื่อถึงร้านค้านะครับก็กดยืนยันถึงร้านอาหารนั่นเองนะ ในหัวข้อที่2นะครับนะ เราก็แจ้งเลขออเดอร์แจ้งอะไรของร้านค้าสินค้าทวนสินค้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะมันถึงจะเป็นหัวข้อที่3นะหัวข้อที่3ก็คือรับอาหารนั่นเองนะเราก็ตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยปุ๊บเมื่อรับอาหาร process ที่3ก็คือต้องกดยืนยันการรับอาหาร 4-5 ก็ส่งมอบเพื่อถึงปลายทางกดยืนยันการส่งอาหารสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ครับคือคนที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนแบบเนี้ยก็คือไม่ได้ทำตาม process นี้นะครับนะอาจจะแบบ รับงานปุ๊บแล้วไปที่ร้านค้าปุ๊บกดลืมกดไม่ได้กดอะไรเลยครับไปที่ร้านค้าปุ๊บก็กดยืนยัน confirm คือยืนยันการรับอาหารแล้วไปคือไม่ได้ทำตาม process แล้วกดแล้วแต่ฉันนะประมาณนี้นะก็เลยถูกแจ้งเตือนในลักษณะนี้นะหลายๆคนก็อาจจะต้องเคยเป็นนะครับผมเองก็เคยเป็นเพราะว่าเราลืมเว้ยปัญหาหลักของการที่จะข้ามขั้นตอนอะไรพวกนี้ก็คือลืมกด ลืมกดนู่นลืมกดนี่ลืมกดข้อ3ลืมกดยืนยันรับอาหารลืมกดอะไรเงี้ย เมื่อไปถึงปลายทางเราก็ดูอ้าวเฮียอ้าวเว้นลืมกดยืนยันรับอาหารแต่ว่าส่งอาหารไปแล้วก็เลยกดรัวๆ3 4 5ไปเลยจบ ก็เลยโดนเตือนลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่บอกนะครับว่า ถ้าโดนเตือนแบบนี้จะมีผลอะไรไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีก็อย่าลัดขั้นตอนครับทำตาม 1 2 3 4 5 ไปดีกว่าเพื่อความสบายใจนั่นเองนะ เรื่องที่2นะครับก็คือการอัปเดตเอกสารอีกแล้ว โอ้อัปเดตเอกสารทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกนะ ก็ตอนนี้เขาก็มีประกาศมาในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ว่าเราสามารถอัปเดตเอกสารผ่านทางข่าวประกาศได้แล้วนะครับ เป็นหัวข้อใหม่ขึ้นมานะ เมื่อเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ตึกๆ อันนี้เขาทำดีมากเลยนะครับ ก็จะบอกเราเลยนะครับว่าลักษณะที่ถูกต้องเนี่ยต้องถ่ายในลักษณะไหนนะ อย่างรูปโปรไฟล์ครับต้องเป็นรูปหน้าตรงไม่สวมแว่นไม่สวมแมสอะไรแบบนี้เขาก็มีบอกนะครับ บัตรประชาชนใบขับขี่ต้องไม่หมดอายุหรือว่าอะไรยังไงเขามีบอกหมดเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ที่ทุกคนมีหลาย ๆ คนถามนะครับว่าใบจองใบขับขี่เนี่ยในกรณีที่ใบขับขี่หมดอายุเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมเขามีบอกเลยนะครับว่าสามารถใช้ได้นั่นเองนะสามารถใช้ใบจองได้แต่ว่าใบจองต้องไม่หมดอายุด้วยนั่นเองนะ เลื่อนลงมาข้างล่างครับการถ่ายรูปรถการถ่ายพรบถ่ายภาษี หรือว่าเอกสารยินยอมการใช้รถของคนที่อาจจะยืมญาติพี่น้องมาใช้นะครับ ก็เขาก็มีแบบฟอร์มอะไรให้เรียบร้อยซึ่งง่ายมากครับน่าจะทำแบบนี้ดีมากเลยนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับเขาก็มีโน้ตด้วยนะครับ โน้ตบอกด้วยนะไรเดอร์ควรปรับปรุงเอกสาร ให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ แต่ว่าการอัปเดตเอกสารก็จะไม่มีผลต่อการระงับบัญชีนะ ก็ว่าให้เราอัปเดตให้ตรงกับปัจจุบันที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่มีการระงับสัญญาณแล้ว เย่เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้แล้วกันนะ สองเรื่องในสัปดาห์นี้นะครับนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ดูผ่าน TikTok ก็ฝากกด Follow กดหัวใจด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ